มาที่อีกหนึ่งสายค่ะ เป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นที่จังหวัดพะเยาที่เหนือนะเจ้า คุณคเนมหายศนะคะ อยู่ในสายกับเกมแล้วนะคะ แจ้งขอความช่วยเหลือ เพราะว่าไปเจอคนพิการเยอะเลย แล้วก็ความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของผ้าอ้อมอะค่ะ ผู้ใหญ่อะคือต้องการกันเยอะมากๆนะคะ ใครที่ส่งมาได้ก็ส่งมา แต่ว่าตอนนี้เราไปคุยกับคุณคเนก่อนนะคะ คุณคเนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีผู้ชมแล้วก็ทางพิธีกรผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับ
ค่ะเกมคนเจียงไฮ้เจ้า
<laughs> อู้เหนือได้
<laughs>
อู้เหนือได้อ่า
เออเหนือได้จ้าพูดภาษากลางเนาะคนอื่นจะได้ฟังฟังเฮารู้เรื่องด้วยนะคะอ่ะ
ครับ อู้ภาษากลาง ภาษากลางครับ ได้ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าที่เราไปเจอเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือยังไงคนพิการเป็นลักษณะแบบไหนคะในที่ในพื้นที่จังหวัดพะเยาคือพี่คเนไปเจอเองเลยเหรอคะ
ผม ผมอยู่ที่ในหมู่บ้านนี้อยู่แล้ว เติบโตที่นั่น เป็นลูกบ้านอยู่ในบ้านจุนพัฒนาหมู่แปด
อืม
ตำบลจุน อำเภอจุน
อ๋อ
จังหวัดพะเยาครับ
อุ๊ยมีทุกพื้นที่จริงๆเนาะคนพิการที่เขาต้องการความช่วยเหลือค่ะนะคะ
ของจริง
เออเออก็คือพี่คเนเนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วก็ไปเจอคนที่เขาต้องการให้ความช่วยเหลือเป็นคนพิการเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นคนพิการประเภทไหนยังไงบ้างแล้วต้องการให้เราไปช่วยยังไง
อ่า ทั้งผม ผมได้แรงบันดาลใจจากการอ่านข้อมูล แล้วก็ไปเจอในประกาศของ
อืม
เอ่อ รายการสื่อของไทย พี บี เอส นะฮะแล้วช่วงนั้นพอดีผมได้ลงพื้นที่กับท่านพระครูนิปุลพัฒนกิจ
ค่ะ
รองเจ้าคณะอำเภอจุนในการมอบแพมเพิร์สให้กับผู้ป่วย ท่านมาถามผมว่าในพื้นที่ของผมเนี่ยมีใครต้องการแพมเพิร์สบ้าง
อืม
ผมก็แจ้งสามรายที่เอ่ออยู่ในบ้านจุนพัฒนาหมู่แปดไปให้ท่านนะครับพอดีมัน
ค่ะ
พอดีมันมีสี่ราย แต่อีกหนึ่งรายเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาล ผมเห็นว่าอยู่ใกล้มือหมอแล้วก็เลยไม่ได้ส่งไปนะครับ
อืม อาๆ
แล้วก็หลังจากนั้นมีข้อมูลที่ผมได้รับจากไทย
ค่ะ
พี บี เอส แล้วเนี่ย ผมก็ประสานนะครับ แล้วก็ส่งรายชื่อผู้ป่วยทั้งสามรายไป มีผู้ป่วยทางการเคลื่อนไหว ผู้ป่วยทางสมองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งสามรายเป็นผู้หญิงหนึ่งราย
ค่ะ
ผู้ชาย เอ้ย ผู้หญิงสองราย ผู้ชายหนึ่งรายครับ
ค่ะค่ะคือหลักๆเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของความพิการทางการเคลื่อนไหวเหรอคะพี่คเน
อ่า จะว่าทั้งสามคนติดเตียงเลยก็ได้
อ๋อ
นะครับ ก็เลยต้อง
เออๆ
เอ่อ ใช้แพมเพิร์สเยอะหน่อย
อืมอืม
แต่ว่าเนื่องด้วยจาก ทางรพสตจุนโดย ซี จี นะครับ คือเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ซี จี หรือ Caregiver นี่นะครับ ร่วมกับเทศบาลตำบลจุน ให้ ให้บริการ ได้ส่วนหนึ่งของผู้ป่วยนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอครับ
ค่ะ
เราดังที่เราทราบทราบกันอยู่ว่าของเหล่านี้ราคาแพง
ใช
การที่จะผู้ป่วยเหล่านี้มีบางคนก็ไม่มีญาตินะครับ
่
บางคนก็ไม่มีผู้ดูแล ต้องอาศัยทางเพื่อนบ้าน ใกล้เคียงแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่อสมแล้วก็ ซี จี เข้าไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนดูแลปรับเปลี่ยน
อืม ๆ
ทางแพมเพิร์สให้ก็เลยดูไม่ได้ไม่ค่อยให้ความสะดวกเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องหาวิธีทางประหยัดให้กับผู้ป่วยเหล่านี้โดยการหาสิ่งของจำเป็นเพิ่มเติมให้
ค่ะ
ดังกรณีสามรายที่ผมขอรับการสนับสนุนจาก
อืม ๆ
ทาง ไทย พี บี เอส นะครับแล้วก็ทางรายการ
ค่ะ สื่ออาสาของเรา
ทราบว่าทางทางสปสช.ก็พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้วยผมคิดว่าต่ออนาคตต่อไปแล้วก็รายอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไปสำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ไม่สะดวกในการเคลื่อนไหวเหล่านี้น่าจะมีช่องทางหลายแนวทางมากขึ้นครับ
ค่ะ อืมๆ อืม ๆ ได้ ๆ ๆ นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย จริง ๆ ตัวของผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่อะค่ะ เราก็จะมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานเราประสานไป แล้วก็จะต่อเนื่องกันเรื่อย ๆ เนาะ พี่คเนเนาะ
ได้ครับยินดีครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างในหมู่เดียวนะครับจริงๆในพื้นที่มีห้าหกหมู่บ้าน
อืม มีอีก
ยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแต่ว่าผมไม่มีข้อมูลเหล่านั้นที่ที่ครอบคลุมเพียงพอก็เลยขอยกตัวอย่าง
เออ อืม ๆ
จุนพัฒนาหมู่แปดนี้เบื้องต้นไปก่อนจำนวนสามรายครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงทีมงานของเราติดต่อไปนะคะ แล้วก็ถ้าพี่คเนอะค่ะ มีต้องการความช่วยเหลือทางด้านอื่น ๆ น่ะค่ะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ กับสื่ออาสาประชาชนของเรา เราจะพยายามจะเป็นสื่อกลาง เอ่อ ให้คนที่เขาพร้อมจะให้ความช่วยเหลือ เป็นหน่วยงานภาครัฐ หรือว่าเป็นหน่วยงานเอกชนน่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะสื่อสารส่งไปให้นะคะ แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่คเนด้วย ชื่นชม คนที่ทำงานแบบนี้ เรามีงานมีการของเราอยู่แล้วด้วยเนี่ย แต่เราก็ไม่ทิ้งคนในชุมชนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเนาะ
ยินดีครับแล้วก็
ขอบคุณมากเลยอะอืม
จะรวบรวมข้อมูลไว้ให้นะครับเดี๋ยวจะทยอย
ค่ะ
ส่งอ่าเป็นอันนี้ไปวันที่เก้าถึงสิบสองตรงกับช่วงเทศกาลวันแม่ผมก็จัดกิจกรรมวันแม่
อืม
วันที่สิบเอ็ดนะฮะโดยการมอบถุงยังชีพให้กับผู้ป่วยทั้งสามรายและก็คุณแม่ลูกนะครับที่ ฐานะยากจนแล้วต้องการความช่วยเหลือด้านต่างๆเนี่ยคิดว่ากำกำลังพิจารณามอบสิ่งของจำเป็นนะครับจังหรือถุงยังชีพให้กับ
ค่ะ
คุณแม่ลูกเหล่านั้นในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงทางรายการจะจัดส่งผ้าอ้อมให้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ย เดี๋ยวเราสื่อสารกันนะคะ
ครับผมเห็นทราบว่าสปสช.
ขอบคุณพี่คเน ค่ะ
จะลงพื้นที่ด้วยแล้วก็วันที่
อ๋อ
เก้ นะฮะวันที่เก้าสิงหาเนี่ยผมจะเดินทางโดยนำรถตู้ไปในพื้นที่หากทางผู้ชมผู้ฟังแล้วก็ทางรายการมีสิ่งของที่จะให้ผมขนขึ้นไป
อืม
มอบให้กับผู้ป่วยทั้งสามรายก็ยินดีที่จะดำเนินการให้นะครับ
อ๋อ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ อา ได้เลย ๆ นะคะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อไปค่ะ ขอบคุณพี่คะเนมาก ๆ เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งเสริมให้ทำความดีแบบนี้ไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ ได้บุญเนาะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อะ นี่แหละค่ะ ก็เบื้องต้นเนี่ยรายการของเราก็จะมีผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่นะคะ สำหรับผู้ป่วยเป็นผู้ติดเตียงเป็นคนพิการเนี่ยเรามีแบบนี้ให้เบื้องต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจัดส่งไปให้แน่นอนนะคะ